วิธีแก้เวลามาพักโรงแรมริมทะเล แล้วความชื้นสูงมากๆในห้องแอร์ตอนกลางคืน ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเวลาเราเปิดแอร์เมื่ออุณหภูมิถึงที่กำหนดเครื่องก็จะหยุดการทำงาน ในเวลานั้นเครื่องก็จะไม่สามารถกำจัดความชื้นได้ และที่ร้ายไปกว่านั้น ยังพัดเอาความชื้นที่อยู่บนคอยล์ทำความเย็นกลับเข้ามาในห้องแอร์ด้วย วิธีแก้ที่ผมใช้ก็คือ ปรับความเร็วของพัดลมให้อยู่ในระดับต่ำ ปกติแล้วเครื่องแอร์ในโรงแรมจะสามารถปรับ speed หรือความแรงของลมได้ 3 ระดับ ให้เราเลือกปรับมาที่ระดับต่ำสุด ข้อที่ 2 คือการปรับอุณหภูมิ อย่าปรับอุณหภูมิต่ำจนเกินไป ให้ปรับที่ระดับพอดีคือ 24 หรือ 25 องศาเซลเซียส แล้วแต่คนชอบ ถ้าหากวิธีนี้ก็ยังชื้นอยู่ ให้มองหาว่าเครื่องแอร์นั้นมีโหมด Dry Mode หรือเปล่า เครื่องแอร์รุ่นใหม่ๆจะมี Dry Mode ซึ่งจะทำให้พัดลมหยุดการทำงานตอนที่คอมเพรสเซอร์หยุดการทำงานด้วย ในระหว่างนั้นจะไม่พัดความชื้นกลับเข้ามาในห้อง หรือถ้าในที่สุดแล้วก็ยังชื้นมากๆ จนไม่สามารถนอนได้ มีความรู้สึกอึดอัดหรือเหนียวตัว ใช้วิธีเอารีโมทมาไว้ใกล้ๆตัว แล้วก็เปิดแอร์ให้อุณหภูมิได้ที่ตามที่ต้องการ แล้วเราก็กดปิดเครื่องแอร์ ในระหว่างนั้นแอร์จะหยุดการทำงาน พัดลมก็จะไม่พัดออกมาด้วย อาจจะมีความอึดอัดเล็กน้อย แต่ความชื้นก็จะไม่ขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว เมื่อรู้สึกร้อนก็กดรีโมทเปิดแอร์ใหม่อีกทีหนึ่ง บางทีในตอนกลางคืนก็เปิดปิดแอร์ไม่กี่ครั้งก็สามารถเย็นได้ตลอดทั้งคืน